ฮะ พระเครื่อง
พระเครื่อง
นี่ เอานี่หนูเป็นไอดอลเซียนพระฮะ
มีอิทธิฤทธิ์ไหม
เส้นไปก่อน
อันนี้นี่รู้เรื่องอิทธิฤทธิ์ดีเนี่ย
เอาไปทีนี้
หลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เข็ม
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
ถ้ามาตับหลวงปู่เข็มแล้วกูว่ายาว
สิบนิ้วพนม
ความศักดิ์สิทธิ์นี้ครับผมคุณเชื่อไหมอุบัติเหตุที่จันทบุรีรถชนประสานงานตู้อีกคันหนึ่งตายคาที่พ่อผมไม่เป็นไรเลย
เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ย ครับผม เพราะว่าเอาหลวงปู่เข็มไปเหรอครับ
พ่อผมไม่ได้ไป
โอ้
พอเถอะ
แล้วกูบอกเลยนะ
แคปเจอร์พูดสั้นๆพอเถอะมึงอะ
ถ้ามึง ถ้ามึงเล่นตับหลวงปู่เข็มแล้วไม่ฮาเนี่ยมึงเป็นตลกไม่ได้นะ หลวงปู่หลวงปู่เข็มนี่คือทีเด็ดเลยนะ
อะ นี่นี่คุณผู้ชมครับพี่ชายผม
ครับผม
หลวงปู่เข็ม
หลวงปู่เข็มบอกเลยว่าองค์นี้นี่คือมีอิทธิฤทธิ์มากโอ้โหสมัยก่อนคนเขาล่ำลือกัน หลวงหลวงปู่นี่คืออยู่ในเรือพายเรือไปกับชาวบ้านสามคนพายไปพายมาฝนตกหนักกลับไม่ได้ลอยออกไปนอกอ่าวพายไปไม่มีน้ำจืดกินโอ้โหด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่เข็มชาวบ้านสองฝั่งหันมาหลวงปู่ครับหิวน้ำเหลือเกินอยากจะกินน้ำจืดช่วยเอาเท้าเอามือลงไปกวนน้ำให้กลายเป็นน้ำจืดหน่อยหลวงปู่ลุกขึ้นมาครับผมถกสบงเอาขาจุ่มลงไปกวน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  ไม่น่าเชื่อ
น้ำจืดเลย
หลวงปู่จมไปทุกวันนี้หาไม่เจอเลยครับ
ไม่
ขอบคุณหลวงปู่นะครับ
ไม่น่าเชื่อยังมีหลวงปู่รอดวัดป่าเลไลด้วย
เอาแล้ว
รุ้ง
เอาแล้ว ไอ้ปู ไอ้ปูของกูดีด้วย
ไอ้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ญาติผมอันนี้เรื่องจริงนะไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่เอาตลกนะครับ
ฮะ เรื่องจริงเรื่องจริง ครับผมครับผม
ญาติผมเนี่ยอยู่แถวเมืองกาญ
ครับ
ก็เป็นทำไร่อ้อยอยู่
อ่า
พอดีก็ เนี่ยไปเข้าไปแบบทำดายหญ้า
ครับผม
ในในในไร่อ้อย
อ่า
ดายดายอยู่ช้างเว้ยช้างผมเบลเลอร์เลยแบบตกมันแบบมีงายาวขนาดนี้
ครับมัน อ่า
วิ่งเข้ามาหาป้าผมป้าผมล้วงผ้ามา
ครับ
พุทธังอารัตนานังคาถาเดียวกันเลยเมื่อกี้
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
อืม
สิบนิ้วพนมก้มลงกราบ
ครับผม
นับหนึ่งถึงสิบหลับตาหนึ่งสองสามสี่ช้างวิ่งเลยนะ
ฮะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอสิบปุ๊บลืมตา
ช้างหายหมดเลยครับ
หน้าช้างอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
งาเสียบป้านี่ตั้งแต่อกยันหลังอะ
สุดยอดสุดยอด
กูบอกเลยมึงคือจุดอ่อน มึงคือจุดอ่อน